มาตรฐานการปฏิบัติงานวิชาชีพการตรวจสอบภายใน ประมวลจรรยาบรรณประกอบด้วยหลักการดังนี้ ความซื่อหนึ่งความซื่อสัตย์การมีจุดยืนอันมั่นคงของผู้ตรวจสอบภายในเกี่ยวกับความซื่อความซื่อสัตย์สุจริตซึ่งสร้างความเชื่อมั่นและยอมรับในวิชาบุคคลทั่วไป สอง ความเที่ยงธรรมผู้ตรวจสอบภายในต้องรวบรวมข้อมูลประเมินผลและรายงานผลการตรวจสอบด้วยความเที่ยงธรรม ผู้ตรวจสอบภายในต้องทำตามหน้าที่ตรวจสอบด้วยความเป็นกลางไม่มีอคติและความลำเอียง สาม การรักษาความลับ ผู้ตรวจสอบภายในต้องเคารพต่อคุณคุณค่าและสิทธิของข้อมูลที่ตนได้รับทราบจากการปฏิบัติงานและไม่นำไปเปิดเผยโดยไม่ได้รับอนุญาต สี่ ความสามารถในหน้าที่ ผู้ตรวจสอบภายในจะต้องนำความรู้ทักษะและประสบการณ์มาใช้ในการปฏิบัติหน้าที่ International Framework for the for Professional Practice Internal Auditing มีโครงสร้างดังนี้ มาตรฐานด้านคุณสมบัติ มาตรฐานด้านการปฏิบัติงาน มาตรฐานด้านการนำไปใช้ มาตรฐานด้านคุณสมบัติก็คือแบ่งได้สี่หมวดดัง มีข้อปฏิบัติสี่หมวดหลักดังนี้ หมวดหนึ่งพันวัตถุประสงค์ อำนาจหน้าที่ และความรับผิดชอบ หมวดหนึ่งพันหนึ่งร้อยเป็นความอิสระและความเที่ยงธรรม หมวดหนึ่งพันสองร้อยเป็นความเชี่ยวชาญและความระมัดระวัง หนึ่งพันสามร้อยโครงการปฏิบัติการและการปรับปรุงคุณภาพ แล้วก็มาตรฐานด้านคุณสมบัตินะครับ จะมีเจ็ดหมวดดังนี้ หมวดสองพันจะเป็นการบริหารกิจการการตรวจสอบภายใน หมวดสองพันหนึ่งร้อยลักษณะของงาน หมวดสองพันสองร้อยจะเป็นการวางแผนภารกิจ หมวดสองพันสามร้อยจะเป็นการเริ่มภารกิจ หมวดสองพันสี่ร้อยจะเป็นการสื่อสารผลการปฏิบัติภารกิจ หมวดสองพันห้าร้อยจะเป็นการติดตามผล และหมวดสองพันหกร้อยจะเป็นข้อยุติการยอมรับความเสี่ยงของผู้บริหารระดับสูง